ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนมันทั่วประเทศเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ครับ ผมกับทีมงานผีเสื้อมรกตศูนย์สุขภาพพืชเดชอุดมครับ ได้มาเยี่ยมเกษตรกรเนาะครับเนาะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ มองนี้ครับคือสวนมันของคุณแม่อยู่บ้านผือครับ
มีสด
ของแม่ใหญ่สมอยู่อำเภอบ้านผือครับ
สดสดสด
สด
สด
เออเดี๋ยวเราไป
สวนของคุณแม่นี่เนาะครับเนาะมันตอนนี้อายุเพิ่ง3 เดือนครึ่งครับ สังเกตลำมัน เนาะครับอวบ อวบอิ่มเกินวัย หัวใหญ่ น้ำหนักดีครับ นี่คือลำต้นที่มันอวบใหญ่นะครับ ยอดทะลุที่เขาบอกว่าคุณแม่เพิ่นได้เอาไบโอเจ็ตมาฉีดครับฉีด2เทื่อเนาะครับเนาะเพื่อกระทุ้งให้หากหลายๆหากแข็งแรงแล้วก็ใบใหญ่ลำต้นอวบสมบูรณ์ครับ
จะกินอัพนั่น
นี่คือสิ่งที่สามารถดูได้นะครับ สวนของคุณแม่ ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แห้งครับ
จนได้เด็ดยอดแล้ว
คุณแม่เพิ่นมีระเบียบวินัยเนาะครับเนาะในการดูแลรักษาเพิ่นได้ทดลอง กับ วัคซีนหรือว่าฮอร์โมนในท้องตลาดซื้อหยังเนาะครับที่ดำๆเนี่ยนะครับผม เข้ามาเบิ่งแปลงมันที่เพิ่นทดสอบเนาะอยู่ติดกันเลยนะครับ ว่าผลของการใส่ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นจังไดครับ นี่คือแปลงมันครับผม แปลงมันของ ยาในท้องตลาดครับ ที่เพิ่นใส่ไปเนาะครับ ภูมิคุ้มกันของการ เจริญเติบโตของต้นแทบบ่มีนะครับ นี่คือล่าสนิม นะครับ ที่มันขึ้นลำต้นของมันลาบวกกับล่าแป้งนะครับ ที่ขึ้นเบิดแปลงนะครับ อยู่นี่เฮ็ดให้ผลผลิต ของคุณแม่เพิ่นจากแปลงด้านนี่ตกต่ำอย่างมากเลยครับกก มันต้นมันกับบ่งาม มันบ่คือฟังของ organelle ของศูนย์สุขภาพพืชนะครับ ที่ฉีดไบโอเจ็ตครับผม ต้นมันจะสมบูรณ์ยอดใหญ่อวบอิ่มครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาลงแอคซอนแล้ว แล้วเราจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อว่า มันอายุแค่3-4 เดือน นะครับ ผลผลิตเพิ่นจะได้หลายปานใด เงาหนึ่งต้นหนึ่งมันจะได้จักกิโล เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบในเทื่อต่อไปครับ เกษตรกรนะครับชาวสวนมันทั่วประเทศ ถ้าได้ยินได้ชมได้เห็นวิดีโอ ตัวนี้แล้ว ก็ขอให้เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของศูนย์สุขภาพพืชของ organelle สุดยอดอีหลีครับ ครับผมเพิ่นใส่ปุ๋ยกินอัพฉีดโดยไบโอเจ็ตแล้วก็กำลังจะลงแอคซอนครับ นี่คือผลผลิตที่มันต่างตาเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอฝากไว้กับเกษตรกรทั่วประเทศครับ สวัสดีครับผม